เลี้ยงผาพลัดหลงแต่ยังไม่ป่วน เพราะยังป่วยอยู่ หนูไม่มีแรง น้องเลียงผาสระบุรีถูกสุนัขรุมกัด และได้รับการช่วยเหลืออย่างหวุดหวิด ครั้งแรกที่เจอสภาพสะบักสะบอมกระเซาะกระเซิงเป็นแผลเวอะหวะ ตอนนี้ยังคงทำแผลวันเว้นวัน และต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ ยาลดอักเสบ และให้น้ำเกลือทางผิวหนัง นี่แหละครับสาเหตุหลักที่เลียงผาตัวน้อยกลัวหมอ แค่เสียงมาเธอก็หายเข้ากลีบเมฆ รู้หรือยังครับว่าตอนนี้น้องมีชื่อใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่าบุญรอด แปลความหมายตรงๆตัวเลยนะครับว่ารอดเพราะอะไร ทำไมต้องบุญรอด ตอนนี้บุญรอดกินนมแพะกระป๋องวันละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประมาณ สามถึงสี่ กระป๋องต่อวัน ยังถือว่ากินน้อยอยู่นะครับ เพราะยังบาดเจ็บตรงแผล แต่ถ้าหายจากบาดเจ็บก็อาจจะกินถึง หกถึงเจ็ด กระป๋องเลยนะครับ
เมื่อคืนครับ ป้อนนม
Something เฉยนะ
เกือบหมดขวดครับ
อยากจะขอความเมตตาจากพี่ๆป้าๆน้าๆช่วยเมตตาสนับสนุนนมแพะให้บุญรอดด้วยครับ ไม่ดราม่านะครับ ช่วงเด็กวัยกำลังโต โดยส่งไปที่ ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง สาขาสระบุรี หนึ่งเก้าเก้าทับเก้า หมู่เจ็ด ตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี หนึ่งแปดสองสี่ศูนย์ หรือโทรไปที่ ศูนย์แปดสอง หนึ่งห้าหก สามห้าสี่ห้า พี่ๆเขาบอกว่าถ้าหายดีแล้วอาจจะส่งบุญรอดไปอยู่กับพี่ขุนไกรที่สุโขทัย แต่คงต้องรอการพิจารณาจากคุณหมอก่อนนะครับว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ไหม และถ้าวันนั้นมาถึงเราคงได้เห็นเลียงผาสองตัววิ่งป่วนในคอก คงวุ่นวายน่าดู และคงน่ารักไปอีกแบบ สวัสดีครับ